โอ้เรียบร้อย yes ดิโกโชต้า yes yeah yes 2-0 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีแฟนหงแดงทั่วโลกนะครับ ผมแอดมินเม้งจากชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้ภารกิจสำคัญครับท่านผู้ชม ร่วมเชียร์ลิเวอร์พูลไปด้วยกันนะครับ วันนี้มันๆซะหน่อยท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมพร้อมนะครับเป็นผู้นำเชียร์นะครับ เรามาร่วมมันไว้ด้วยกันนะครับ ตลอด 90 นาทีแล้วก็มาวิเคราะห์ด้วยกันหน่อยนะครับว่า เกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับฉะนั้นวันนี้บอสออกมาประกาศนะครับให้สัมภาษณ์ก่อนเกมบอกว่าถ้าใครมาชมในสนามแล้วไม่ส่งเสียงนะครับ แล้วก็ไม่ตะโกนร้องเพลงเชียร์ให้ลิเวอร์พูล ไม่ต้องมานะครับ เอาตั๋วนั้นนะไปให้คนที่สามารถร้องเพลงแล้วก็เชียร์ให้ดังกระหึ่มนั้นเข้ามาแทนนะครับ นั่นแหละครับคือปรัชญานะฮะปรัชญาในการกระตุ้นลูกทีมนะครับ วันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจด้วยนะครับท่านผู้ชมเองก็คงจะมั่นใจนะครับ แต่เราห้ามประมาทเพราะว่าวัตฟอร์ดเองก็เป็นทีมที่ต้องการแต้มดิ้นรนในการหนีตกชั้นด้วยนะครับ โจโกเมสเปิดมาลูกนี้ โอ้เรียบร้อย yes ดิโกโชต้า โอ้โหนึกว่าไม่เข้า 1-0 ครับ เปิดสวยจริงๆครับ โจโกเมสครับ yes 1-0 ครับ ดิโก้โจต้าครับ โอ้โหมงสวยจริงๆครับ ตอนแรกนึกว่าไม่เข้าเว้ย yes
Very different chances for
โจโกเมสเปิดสวยจริงๆครับ โจต้าเนี่ยโอ้โหเข้ามาเข้าฮอตลูกนี้ ดูครับบอลเริ่มต้นที่เตียโก้นะครับมองเห็นโจโกเมสเติมมาทางด้านขวานะครับ แล้วก็ให้กับทางฝั่งของเฮนเดอร์สันแล้วก็ต่อให้กับโจโกเมสดูครับโจโกเมสเงยหน้าก่อนแล้วก็โจต้าจุดนัดพบจริงๆฮะเปิดสวยครับท่านผู้ชม
It's about the timing.
1-0 ครับ
And Jota
โค้งอีกแล้วครับท่านผู้ชมโจต้ากูวันนี้โจโกเมสเนี่ยโยนสวยจริงๆครับดูเงยหน้าก่อนนะครับบรรจงหยอดลูกนี้ครับอีกขวาบอลไซด์โค้งเข้าหัวแล้วดูโฉบครับโอ้โหเบนฟอสเตอร์บอกกูซกเดชถล่มสู ดูครับ โอ้โหโจต้ายอดเยี่ยมจริงๆครับ มา แอคชั่นของบอสครับสะใจครับนี่ 1-0เอาละครับตอนนี้กำแพงแตกแล้วครับท่านผู้ชมมาฟานไดครับลากมาจ่ายออกมาทางด้านซ้ายสวยครับเตโก้ให้กับโชต้าอีกแล้วครับโชต้าวันนี้รอเลย โชต้าดึงช้าก่อนครับ โอ้โหตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องลุ้นด้วยก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บนะฮะอย่าให้มีใครบาดเจ็บเพราะว่า เดือนนี้เนี่ยทั้งเดือนนะท่านผู้ชม โปรแกรมชุกเลยนะฮะ3 แต้มเก็บคลีนชีทและไม่มีใครบาดเจ็บเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ เสียบอลให้กับกุสก้าครับ เอ้ากุสก้าไปศอกใส่เคอร์ติสโจนครับสจวตเอ็ดเวล เดินมาครับ เอา เคอร์ติสโจนลุกแล้วครับเหมือน โดนศอกครับศอกกุสก้าโอ้
Leading on.
กลางแขนหม่งเงี้ย เอาโดนสไลด์ลูกนี้กรรมการอุ้ย จุดโทษครับ
Away,
จุดโทษไหม
very well, because that was almost
ดู VAR อยู่ครับ
Thiago,
สจวตเอเวล
who
เตียโก้จ่าย ลูกนี้ครับโอ้แล้วดู
looks as if he's back on form today. Yeah,
ซิโซโก้ สไลด์ทางด้านหลังครับโดนบอลหรือเปล่าครับท่านผู้
that's really well played He was working particularly hard down that side.
ชม โอ้โหโดนบอลเต็มๆครับเกือบจุดโทษ
Passing on responsibility at times to Salah, but he has to take it himself.
โอ้โหสไลด์สวยจริงๆเสาสองจับลูกนี้สาโดนแย่งหรือเปล่าเอาแล้วโต้กลับเอาแม่สูซ้ายมีขวามีเฮนเดอร์สันออกไปทางด้านขวา ซาร่าโอ้โหจับบอลพลาดแต่ยังได้อยู่ครับโอ้ยซาร่าขยันจริงโอ้โหโดนสไลด์ ซาร่าเล่นกับเฟอร์มิโน่เฟอร์มิโน่ล็อกซัดลูกนี้ติดกองหลังเอาแม่แถวสองเอาแม่ล็อบโบซัดอีก โจต้าเดียวเดียวยิงติดโอ้ยติดฟอสเตอร์ ยังได้อีกครับโอ้โห โชต้าลูกนี้ ลิเวอร์พูล pressing กลับขึ้นมาบุกต่อครับโจต้าแทงมาตรงกลางครับแฮนเดอร์สันเตียโก้โอ้โหลูกนี้ ลิเวอร์พูลเราขึงครับให้กับเคอร์ติสโจนด้านขวาเคอร์ติสโจนลากมาลูกนี้หยอดมาไปติดหลัง นิดเดียว ดูครับ
Just seen that Sissoko
ล็อบโบซัดไปติดไม่ล้ำครับเจติฟเล่นไขว้ให้ครับหลุดมาโจต้ายิงอัดจักรแลโอ้ยลูกนี้
when it did break,
อีซ้ายครับของโจต้า อุ้ยตามองลูกบอลครับอัดด้วยอีซ้ายไปติดจักรแลครับอุ้ยหน่อยเดียว
First goal was going to be the hardest.
คุณคมสัน นะครับบอกว่า
As far as Liverpool are concerned, their record from 1-0 this season is absolutely magnificent.
แอดระวัง ความดัน เด้อพี่ <laughs> ความดันนี่
I'm sure the audience is aware of it.
มันเกิดกับคนแก่ใช่ไหมครับ พี่ 40 ปีก็
Liverpool have scored first in 32 games in all competitions,
ความดันยังไม่มีนะ
and they've won 29 of them.
<laughs> เพราะ พี่ไม่ค่อยชอบกินหวานเท่าไหร่ นะครับกิน
You've got to go back to February last year for the
ผลไม้พวก ผักพวกหญ้า
last time this side came from behind to beat them.
<laughs> 40 ปีแล้ว ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะครับท่าน
That was when the Reds lost at Leicester.
ผู้ชม ครับซาร่าขวาสวยครับซาร่าเอาแล้วครับซาร่าเลี้ยงจี้มาซาร่าหัก2 3โอ้ยไม่จริงครับไปติดตัวสุดท้ายยังได้อยู่ครับเตียโก้จ่ายไปที่ที่ว่างครับโจโกเมสเหมือนไม่รู้โอ้โห โกเมสต้องเติมแล้วลูกนี้ไปหยุดวิ่งทำไมโอ้โหเตียโก้รู้เลยครับถ้าเป็นเทนนี่หลุดแน่นอนเลย โจโกเมสไม่รู้ว่าจะเติมตรงนี้นะ ไม่งั้นหลุดเลยนะเมื่อกี้เนี่ยกลายเป็นบอลวัตฟอร์ดวัตฟอร์ดก็สู้เหมือนกันนะเอาล็อบโบแย่งบอลคืนมาได้ครับจัดโต้กลับเลยครับโอ้โหโชต้าไปชะลอ
Some of Firmino's work off the ball,
คือหลังเลยเอาไม่เป็นไรฮะเพราะ
has been excellent too.
ครึ่งแรกยังนำอยู่ครับ เดี๋ยวให้ดูเลยบอกไอ้เคลียร์แล้วนะฮะเริ่มเต้นเริ่มเล่นแล้วนะ18ครับพ่อแม่พี่น้อง 18ครับ โอ้ยเดือนเมษา18องศาพ่อพี่น้อง ถ้าแม่น อัน
That was the first half developed Watford were slightly
เดือนเมษาเนี่ยมันห่อนคักเนี่ยโอ้คือ18ว่ะ
behind attacking out.
พายุเข่าว่ะ เนี่ย
And I think that has to be restored somewhat in the
เอาครับเราลุ้นกันต่อโอ้โจโกเมสยังอยู่นะครับเลี้ยงตัด
reset. Try and get behind that Liverpool defence, which is high, because Liverpool have suffocated them in the press, and that's what Watford have been unable to deal with.
จ่ายกับ ฟันไดครับออกไปทาง ด้านซ้ายโร โบ ฝากให้เตียโก้ ถ่ายออกมาทางด้านขวาโจโกเมสโยนมาลูกนี้สวยอุ้ย
It's another brilliant delivery from him.
โดน คาบาเซเล่มงออกไปก่อนครับไม่งั้นเต็มหัวแน่ๆอุ้ยโยนสวยยิงโกเมสลูกนี้
Because when you're facing your own goal as a defender with pace on a cross like this, you have to get it very right.
ดูครับ อุ้ยล้ำหน้า
And he got underneath it.
โอ้โจโกเมสไปซ้อมโยนบ่เนี่ยโยนงาม
But that's very similar to what
<laughs> อุ้ยโยนสวยจริงครับเกือบเข้าหัวล็อบโบครับ
Jota to.
และโจ ต้าก็ขยันวิ่งไล่
But the way
pressing ไล่บอลกลับคืนมาครับโต้กลับลูกนี้โอ้โหเอาแล้วครับยังได้อยู่โจต้าซัดไกลโอ้โห ครับมีคนชวนไปกินข้าวครับกินอยู่ใส่นอนน่ะเนาะ ลาบงัวว่ะพ่อไม่น้อง
Minutes ago,
ลาบงัวเว้ย
his ability in a
ผมกินดิบบ่ค่อยได้เด้
tight little corner as well to play his way out of trouble.
ผมยาน <laughs> บอลทุ่มวัตฟอร์ดครับ เหลืออีก36นาทีครับนำ 1-0 ขออีกลูกได้ไหม
Deal from in January to
คุณน้องชอวีนะบอกดูแอดภาคดีกว่าดูทีวีขอบคุณครับ
in the second half for
กินข้าวแซ่บๆด้วยลูกพี่ ครับ
Liverpool.
ของเราเหลือแค่ลูกที่2แล้วตอนนี้เนี่ย
Henderson doing well.
มาติปครับมาติปแข็งอยู่จ่ายมาตรงกลางโดนตัดครับคูสก
Salah.
้าจ่ายมาซิโซโก้ไม่ไหวครับเจอ ลิเวอร์พูล pressing คือหลังไปเลย แฟนบอลในสนามแอนฟิลด์ก็ กระตุ้นช่วยจริงๆนะโอ้โห อย่างที่บอสขอนะครับก่อนเกมบอกถ้าใครไม่ส่งเสียงเนี่ยไม่ต้องมานะโอ้โหกระหึ่มเลยนะเอาจ่ายเสียเอาเคอร์ติสโจนเอาแม่จ่ายให้เฟอร์มิโน่ซ้ายมีขวามีเฟอร์มิโน่จ่ายให้ซาร่าทางขวาซาร่าโอ้โห
Make Belgium pay the car.
ซาร่าโดนจิ้มนะครับเอาเช็ค VAR ครับท่านผู้ชม มีอย่างนอกมาเนี่ย
Henderson with the ball again.
ลูกโทษหรือเปล่า
What happens on the edge of the 6-yard box?
เฮ้ย จุดโทษไหมกรรมการนะครับไป เหมือนมีการดึงในกรอบเขตโทษเอาละเว้ยสู
Coming over to the monitor.
มานี่ จอห์นแอดเวลวิ่งมาดู
I think this is
VAR เองครับ เดี๋ยวดูนะครับเหมือนมีการดึงในกรอบเขตโทษครับจังหวะลูกมงเอ้ยจังหวะลูกคอนเนี่ย
bound to be
As blatant as it comes to him.
เดินมาดูเองครับแอดเวล
He's turned his back on the ball, he's concentrated all his efforts
เดินมาดู จอ VAR เองครับเอาแล้วครับได้รุ่นลูกโทษครับพอไม่น้องมาจากไหนนี่ เฮ้ย
And I think the Slovakian
ได้หรือเปล่า
might even receive a yellow card in the process.
เหมือน โอ้โหเหมือนไปดึงโจต้าครับลูกนี้ คุสก้านะครับไปดึงโจต้าในกรอบเขตโทษแอดเวลว่าอย่างไรแอดเวลเช็คแล้วแอดเวล
Jota's ability to Play the ball.
จุดโทษหรือเปล่า
Stuart Attwell is given the penalty.
จุดโทษ ไอ้ จุดโทษมึงหมอ
Liverpool have the chance to squeeze from the penalty spot with 2 minutes to go.
โอ้ ยอาจารย์ อุ้ยดึงจริงครับ ดึงครับแต่ว่า
Well, it's
กรรมการเน็ตเบลครับให้จุดโทษ
madness. You
โอ้ ย
just cannot defend like that. Desperation.
จุดโทษครับท่านผู้ชมโอ้ยจุดโทษมางงๆครับแบบงงๆโอ้ยมันเป็นเหรียญมวยปั๊ม
Ridiculous.
อุ้ยดึงสองแขนอาจารย์ครับจุดโทษ ฟามิโย
No man, no Salah on the field to take the penalty.
โอ้ย จุดโทษนาที ที่ 88 ครับอีก 2 นาทีหมด
Sadio Mane has got a couple of very big ones away in recent times.
ฟามิโยยิงปาเนก้าใส่เลยปาเนก้า ใส่เลยชิปเลย
Senegal, but get the opportunity here. He's frustrated that that is the case.
ดวลกับเบนฟอสเตอร์ครับ
Is leading Liverpool. It is Fabinho, who's
ฟามิโยครับ
5 goals in his last 10 games.
ฟามิโยครับ ดวลกับเบนฟอส เตอร์
Chance to give Liverpool a 2-0 lead, surely seal the victory
ฟามิโย
and take them back to the top of the Premier League for a couple of hours. Big moment this.
Yes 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 2-0 ยี่ ลิเวอร์พูล 2-0 ครับ จากฟามิโยครับจุดโทษ
Late on,
3 แต้มชัวร์ครับท่านผู้ชม
and it will perfectly set up the showdown
ยังสี่นะแม่
next weekend.
ฟามิโยครับยิงลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับสามเหลี่ยมไปเลย yes ดูครับ
This guy was just
สืบเท้ามาลูกนี้ซัดโอ้โหมึงขับจังไหนขับได้ ให้10 คนมารับก็รับไม่ได้ครับลูกนี้
Superb.
เบนฟอสเตอร์โอ้โหยิงสวยจริงๆ
Left helpless.
โอ้โหบอสสะใจจริงๆครับ
And yes, it's been a labour of love for Liverpool.
เฮ้ยสะใจเว้ย 2-0 ครับ
The 3 points, and Kucka has been very, very generous.
ขอบคุณแอดเวลครับ
Very stupid.
มางงๆจริงๆครับจุดโทษลูกนี้มางงๆ <laughs> จวดอีหลี 2-0 ไว้